ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เราอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ ตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเอง ปีนี้น้ำก็ค่อนข้างเยอะนะครับอ่า สังเกตได้นะครับนี่ครับบริเวณนะครับ เป็นเกาะนะครับอ่า
เรานั่งกระเช้าข้ามมา
น้ำ น้ำก็จะค่อนข้างเยอะนะครับอ่า ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นพระราชวังบางปะอินนะครับ ก็จะมีแนวกระสอบทรายกั้นอยู่นะครับตลอดแนวเลยนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับเพราะน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้นะครับ ทางอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองก็ท่วมไปบางพื้นที่นะครับ อ่าอันนี้ก็วัดนิเวศธรรมประวัติครับที่ศาลาเรานะครับน้ำก็จะปิ่มๆนะครับเนี่ยครับ ปิ่มลงมาเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเดินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเลยนะครับอ่า อันนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เอามากั้นๆไว้ด้วยนะครับ แต่วัดนิเวศธรรมประวัตินี่เขาก็มีกำแพงกั้นอยู่นะครับ เป็นกำแพงที่จะมากั้นล้อมรอบครับปีนี้ก็ คาดว่าจะยกขึ้นไปแล้วก็ตอนนี้ยกลงอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับอันนี้เป็นทางเดินนะครับที่เป็นแนว ที่ยกกำแพงกั้นนะครับ อ่า ครับเดี๋ยวก็ตกท้องร่องแล้วครับมาทำมาหันหน้าหันหลังนางแบบของเรานะครับ อันนี้ครับพื้นที่เราเดินนี่ครับปกติเราก็จะปิดไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาน้ำขึ้นมาเยอะเนี่ยเขาก็จะยกอ่าเป็นกำแพงสแตนเลสขึ้นมานะครับ เป็นแนวกั้นนะครับอันนี้ครับเนี่ยครับกำแพงครับที่เขาเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็จะยกกั้นนะครับ คล้ายๆวัดทางอยุธยานะครับที่ วัดชัยวัฒนารามนะครับเขาจะมีกำแพงกั้นอยู่นะครับแต่ตอนนี้กำแพงเขาเอาลงอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะโบสถ์ของ วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ โดยมากก็จะทราบอยู่แล้วครับโบสถ์นี้ รอรัชกาลที่ห้านะครับ สร้างขึ้นนะครับในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้านะครับ
เวียนเทียนได้
ซึ่งโบสถ์นี้ก็จะไปไปทางสไตล์ยุโรปนิดนึงนะครับ จะไม่เหมือนโบสถ์นะครับ ของศาสนาพุทธเท่าไหร่แต่ก็ข้างในก็จะมีพระประธานเป็น พระพุทธรูปอยู่นะครับอ่า
เวียนเทียนด้วย
ก็จะมีจัดการเวียนเทียนทำ
เทียนหลวง
ประเพณีทางพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับ
มีเทียนหลวงมาด้วย
อืม อืม นะครับ นี่ก็บริเวณรอบๆวัดนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับเดินทางไปได้นะครับ เลยปทุมธานีมานิดนึงนะครับเข้ามาที่อำเภอบางปะอินนะครับ จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบอยู่นะครับ ปีนี้น้ำก็เยอะนะครับ วัดก็ร่มรื่นนะครับข้ามเกาะข้ามกระเช้าข้ามมานะครับอ่า เมื่อกี้เราก็ข้ามกระเช้ามานะครับ ร่มรื่นเงียบสงบนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ไปดูข้างในครับสวัสดีครับ